เป็นไงบ้างคะเช้านี้
อุ้ยดีมาก
เห็นไหม
เยี่ยม
ได้นอนยังคะเนี่ย
ยังเลยค่ะ ตั้งแต่มาวันที่สิบเจ็ดยังไม่ได้นอนกลางวันเลย ปิดตุ้มหนึ่งตลอด
ปก ปกตินอนแล้วใช่ไหมนี่เวลานอน
นอนแล้วค่ะ ไม่เห็นหน้าค่ะ มาอยู่นี่ขายดีมาก
เนี่ยเอาฝากร้านหน่อยค่ะ ฝากร้านหน่อย
ร้านนุชแอร์ไข่แก้วมังกรนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาล
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้าแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ขายอะไรคะวันนี้
ขายลิ้นจี่จักรพรรดิ
ลิ้นจี่จ้า เอาไหนเอาขึ้นมา
ในจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อนี่แม่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เปิดโครงการเลยไหมคะ
วันที่สิบเจ็ด
ปกติขายปลีกไหมคะ
ปกติไม่เคยขายปลีกเลย
ตั้งแต่มาอยู่นี่
มาอยู่นี้รู้สึกประทับใจมากเลย แล้วก็ไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ตอนขาย
เป็นต้นเรือตน
ขายดีมากเลย
เป็นต้นเรือตนแท้อะ
แล้วแล้วรู้สึกว่าเมื่อก่อนไม่เคยขายแบบนี้ แล้วพอได้มาอยู่ที่ใหม่เนี่ยรู้สึกว่าประทับใจ มาก
ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะเจ้ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เปิดมา สิบเจ็ด พฤษภา
ก็เหนื่อยแบบสองเท่าอ่ะ
เหนื่อย
ตอนเช้าขายขายส่งใช่ไหมพอตอนสายก็ มีลูกเออมีลูกค้ามาซื้อปีกเนาะเราก็ขายปีกด้วยแต่มีวันนี้แล้วว่าที่มาได้นั่งเนี่ย
ขายปลีก ปกติเคยเจอไหมคะบรรยากาศแบบนี้
ไม่เหนื่อยมากเลยขายปีกวันหนึ่งอย่างขั้นต่ำก็สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนะ
อ๋อ
จริง
วันหนึ่งนี่
เพราะว่าวันหนึ่งพี่ขายหลายหลายเข่งเนาะวันนั้นน่ะขายดีมากเลยห้าหมื่นน่ะ ขายดีจนหมดวันเลยไม่เคยกลับบ้านแบบแต่วันเลยเพราะว่ามาอยู่นี่กลับหกโมงเนาะจากตีสี่อ่ะถึงหกโมงทีไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำวันละทีสองที
happy ไหมคะมาอยู่นี่
ก็ happy อะนะมันก็สะดวกสบายทุกอย่างอะเนาะ
ใช่ไหม เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ขายดีมากครับเจ็ดรถนะในวันนี้
เจ็ดรถ
เจ็ดรถ
Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way.
เฮียเล้งเป็นไงบ้างคะตั้งแต่เปิดมา
โอ้โหตั้งแต่เปิดมายังไม่เคยได้นอนเลย ตั้งแต่สิบสิบวันที่สิบสองสิบสองวันนี้ยังไม่เคยนอนเช้าสักวันเลย ดีมากวันตอนช่วงนี้ดีมากจริง
ใช่ไหม
ดีมากจริง
เคยเจอบรรยากาศแบบนี้ไหมคะ
ก็ไม่เคยสักทีเพิ่งจะเจอขายดีขนาดนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เจ๊ไก่ผลไม้ค่ะ
เจ๊ไก่ผลไม้นะคะ ขายที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
ขายเงาะ ขายมังคุด ขายส้ม ขายทุเรียน ขายแตงโม
จ้ะ
สองร้อยห้าสิบแหละค่ะ
เนี่ยค่ะ นับตังค์กันทั้งวันนะคะ
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
เป็นไงบ้างคะตั้งแต่เปิดมากี่วันแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภา
ได้กินไม่ได้นอนเลยลูกเอ้ย ตื่นตั้งแต่ตีสาม นอนห้าทุ่มทุกวันค่อนแจ้งเราก็ต้องลุกมาส่งของขายส่ง พอสายก็ขายปลีก ขายถึงสี่ทุ่มครึ่งอ่ะลูกค้ามาเรียกซื้ออ่ะเพราะเขารู้ว่าเรานอนนี่ไง
อืม
เขามาเคาะประตูเรียกเลย
<laughs>
เคาะประตูเรียก
ปกติไม่เคยเจอไหมคะบรรยากาศขายปลีกแบบนี้
อืมไม่เคยเจอเลย
ใช่ไหม
ตั้งแต่ป้าขายมายี่สิบห้าปีป้าเพิ่งเจอนี่นะ
ลงของวันละเท่าไหร่คะเจ๊
หกล้อนี่ไม่ถ้าถ้าขายส่งอะหกลงมาวันละเก้าแสนเมื่อวานลงมาเก้าแสนเจ็ดอะ
ขายหมดเลย
หมดเหลือแบ่งไว้ขายปลีกแค่ ตันเดียว
แบ่งไว้นะต้องใช้คำว่าแบ่งนะไม่งั้นลูกค้าขายซื้อปลีกไม่มีซื้อนะนี่
ใช่งั้นไม่ได้ขายปลีก
ใช่
ก็เลยต้องแบ่งไว้